โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกได้รับการประกาศจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2531 โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนโนนคูณวิทยาคาร แต่เนื่องจากในปีพุทธศักราช 2531 ตรงกับวโรกาสพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงครองราชย์ยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์อื่น กระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้โรงเรียนที่เปิดสอนในปีนี้เพิ่มชื่อต่อท้ายโรงเรียนเป็นรัชมังคลาภิเษกเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ดังนั้นโรงเรียนจึงได้ชื่อว่าโรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนประจำตำบลขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 534 คน ทำการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 19 ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 40 คน บริหารงานโดย นายสุทธิพงศ์สุทธิวรารัฐการ บริหารงานตามมาตรฐานการศึกษา3มาตรฐาน และบริหารจัดการโรงเรียนตามโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ด้วยหลักการทำงาน 4 ร 6 ก โมเดล ภายใต้การนำองค์กรอย่างมีวิสัยทัศน์ของผู้นำระดับสูง ตามโครงสร้างขององค์กรที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน คณะครูและบุคลากรที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงตามวุฒิสอดคล้องกับความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนาคุณภาพตามหลักสูตรและส่งเสริมความสามารถด้านเทคโนโลยี ให้นักเรียนมีโอกาสในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ ปลูกฝังคุณธรรม ความเป็นไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินกิจกรรมด้านการบริหาร การเรียนรู้ที่หลากหลาย ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การปฏิบัติที่เป็นเลิศ และการประเมินผลการดำเนินงาน ทางด้านความรู้ เนื้อหา และกระบวนการ เพื่อนำผลมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากความร่วมมือของคณะครู และบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียน นักเรียน และบุคลากร ได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจดังนี้ สถานศึกษาดีเด่น งานเทียนส่องใจ เนื่องในวันเอดส์โลก จากศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย เข้ารับรางวัลพระราชทาน จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุในวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 รางวัลห้องสมุดโรงเรียนขนาดกลางดีเด่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช 2557 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการอ่านยอดเยี่ยมระดับประเทศ โครงการนานมีบุ๊กรีดดิ้งคลับปีที่ 14 จากบริษัทนานมีบุ๊กจำกัดร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช 2558 สถานศึกษาผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช 2558 รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่องกิจกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมระดับภูมิภาค ประจำปีพุทธศักราช 2559 จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา รางวัล MOE Award ผลงานระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษา สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2560 รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อแสดงว่า โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุดโรงเรียนขนาดกลางระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึงปีพุทธศักราช 2562 นักเรียนได้รับทุนเศรษฐกิจพอเพียง ทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี ทุนมูลนิธิโตโยต้า และทุนอื่นๆ อีกมากมาย นักเรียนได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนกลุ่มคนดีศรีนคว ได้รับรางวัลที่ 2 จากการประกวดโครงงานคุณธรรมจริยธรรม มูลนิธิเปรมติลสุลานนท์ระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 17 ในหัวข้อ โรงเรียนสามหน้าดีศรีนคว ประจำปีพุทธศักราช นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองเยาวชนไทยไปโอลิมปิก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภททีม 3 คนรุ่น 15 ปีชาย ประจำปีพุทธศักราช 2560 ผู้อำนวยการ ครูและนักเรียนได้รับโล่เกียรติยศ รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ยอดนักอ่านโรงเรียนขนาดกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ประจำปีพุทธศักราช 2562 นักเรียนได้รับรางวัลในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือดังนี้ รางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นต้น จากนโยบายและวิสัยทัศน์การนำองค์กรของผู้นำระดับสูง ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกก้าวสู่ความเป็นเลิศอย่างภาคภูมิ และบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง